สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิไปตลาดกัน สิได้หยังมากอะ ค่อยเบิ่งเนาะว่าสิได้มาหยังมากินแน่มื้อนี้ครับ เดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยครับ เราจะไปตลาดวัดกิ่งนะ วัดกิ่งแก้วนะครับ ตลาดเป็นอาหารประเภทอาหารอีสานหลายครับ ไปหาเบิ่งว่าสิได้หยังกิน แถวนี้ก็มีดอกครับ แต่ว่ามันต่างกันครับผม แต่ส่วนนั้นมันก็สิประมาณของคนอีสานหลายเนาะ วัดกิ่งแก้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณเดินทางไปทางลาดกระบังนะครับ แล่นผ่านเขตลาดกระบังนะครับ ที่จริงก็อยู่แถววัดสอง วัดสังฆราชาก็มีคือกันนะครับ แถวเขตวัดสองเนาะ ก็คือเป็นแยกกิ่งแก้ว แยกฝั่งทางลาดกระบังนะครับ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งก็คือฝั่งทางบางพลีเนาะ แต่ว่าวัดกิ่งนี่ก็จะเป็นประมาณว่าวันอาทิตย์นะครับ เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ ก็จะมีของอาหารมาจากทางอีสานนะครับ ขึ้นมาขายโซนทางกาฬสินธุ์อุบลนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขึ้นมาเนาะ เอาก็เลยสิไปเบิ่งนะครับ ว่ามีหยังแหน่ มีหยังกินแหน่นะครับ ก็อาหารบ้านๆ บ้านเฮาล่ะครับ เขตลาดกระบังก็เริ่มจะ เป็นเมืองใหญ่ขึ้นแล้วครับก็เริ่มจะพัฒนาหลาย ก็เริ่มมีห้างนะครับ เริ่มมีห้างนะตลาดนัดก็หลายขึ้นคนก็หลายขึ้นครับผม โซนนี้ก็แต่ก่อนนี่ก็เงียบเนาะโซนนี้ ปัจจุบันนี่ก็รถหลายนะครับรถหลาย หลายปานใดครับเบิ่งเอาเนาะว่ามันสิส่ำใด ซึ่งลาดกระบังนี่ก็สิมีนิคมนะครับนิคมลาดกระบังเนาะก็เป็น คนอีสานหรือว่าคนต่างถิ่นทางภาคเหนือก็ มานะครับ มาหากินแถวนี้เนาะ ก่อนที่จะมีการ ขยายก็คือ แถวนี้เป็นพื้นที่ โซนของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ คนบ้านเฮามาออกจากบ้านมาทำมาหากินกัน ก็หลายขึ้นนะครับ รถลากก็หลายขึ้นคนก็หลายขึ้นเนาะครับ ลาดกระบังนี่ก็เป็น ของนักศึกษานะครับ นักศึกษาก็หลายเส้นทาง จะมี เป็นประมาณ3แยกนะครับ แยกนี้นะครับ ปกติแล้ว3แยกนี้จะเลี้ยวขวาบ่ได้นะครับก็ ต้องไปยูเทิร์นนะปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะเปิดแล้วครับเพราะว่ารถติดหลาย ทุกคนจะไปยูเทิร์นอยู่ใต้สะพานก็ลำบากเนาะ ลำบากครับ เอาก็สิเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ ก็จะผ่านไปสนามบินไปนะครับ เมืองพัฒนาขึ้นก็ เฮ็ดให้ คนหลายรถหลาย นะครับ บ่ได้ต่างกันครับ ในโซน สุขุมวิทแหละครับช่วงนี้ อนาคตบ่แน่ครับผมเพราะว่า ช่วงของวัดสองวัดหนึ่งนะครับวัดล้านบุญเนาะ อันนั้นก็เริ่ม ขยับโตบ่ได้ละ เพราะว่าสิเป็นวันปกติหรือวันหยุดก็สร้างนะครับแถวนั้นก็ รถหลาย ออกมาในสนามบินนี่ก็ถนนจะออกจะโล่งๆอย่างน้อยนะครับ ก็มาเป็น ทางเส้นสัญจรกันเลยนะครับ แต่ส่วนหลายที่จะไปเส้นนี้ก็คือออกบางนาก็ได้นะครับ จะไปโซนชลบุรีก็ บางคนก็มาเส้นนี้กันนะครับ นี่ก็เลี้ยวขวานะครับ นี่ครับ ทางสะดวกสบายครับผม ตรงไปนี่ก็เข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ ตรงนี้จะเป็นลานจอดแท็กซี่นะครับ ลานจอดแท็กซี่ อันไป เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ก็ที่เข้าสนามบินนะครับ จะมีทางเลี้ยวเข้าไปนะครับ เลือกใส่เส้นทางเลยนะครับขึ้นสะพาน เส้นทางออกแรกก็จะขึ้นสะพาน นี่ก็จะเป็นสนามบินนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิเป็นรันเวย์นะครับ กว้างครับผม สะพานเป็นคล้ายๆกับว่ารีสอร์ทนะครับ งานเลี้ยงสัมมนา สถานที่จัดงานนะครับ สวยครับสวย อลังการ อันนี้เขาเอิ้นว่าจุดนี้ครับประมาณโค้งวิชุดานะครับ ที่เป็นว่าเพราะว่ายังก็คือวิชุดานางเอก ละครนะครับเป็น มาเสียชีวิตอยู่นี่ นี่ถนนกิ่งแก้วครับไปส้มกันเลยอยู่ตลาดนะครับเด้อ เบิ่งกันเลยครับบัด ไปตลาดกลับมาได้ยังแน่ นี่เนาะครับเนาะ ยังมาเศร้า บริโฆษณาหรอกครับตอน พอได้ ซื่นใจนะยังน้อยนะครับเนาะ พอได้ ตื่นตัว กาแฟครับเอสเปรสโซ่ ที่ได้หน้ามันนี่ครับ นี่ครับ กุ้ง ในกุ้งมะเขือโลครับ ซื้อไรบ่ได้หรอกครับมันจะเน่ากัน ซื้อพ่อได้กินเนาะ อยากยังได้ซื้อนั่นแหละเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็ได้กุ้ง เนาะ ไปก่อนนะครับ นี่ก็ ไปเจอกับเนื้อแห้งครับผม เนื้อแดดเดียว บ่รู้ว่าเทียดยังกิน แต่ว่าก็บ่ปิ้งธรรมดาหรอกครับบ่เฮ็ดแบบ ปิ้งเนื้อแก้วธรรมดาบ่เฮ็ดครับ นี่ก็บักลิ้นฟ้านะครับนะได้มา2หน่วย หน่วยละ10 บาทครับ แต่มัน ขายอยู่บ้านก็5 บาทเนาะครับเนาะอยู่น้ำบ้านเฮาน้ำบ้านต่างจังหวัดนะครับ ที่ชาวบ้านขายให้กันก็5 บาทบักลิ้นฟ้าบักลิ้นไม้หรือว่าทางภาคกลางเอิ้นเพกา นะครับเนาะรสชาติก็จะออกขมๆแน่เนาะ นี่เนาะพริก ขี้หนูครับ เผ็ดๆจัดๆหอมๆ นี่ต้นหอมครับ ถั่วเนาะช่วงนี้ถือว่าท่านเข้ามา ถั่ว นี่10 บาทครับ อันนี้ก็ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด นะครับ ขาดบ่ได้ มะเขือม่วงนะครับ หรือว่าทั้งเราคนเกินมะเขือฮัมม่าเนาะ เขือม่วงเง่านะครับแต่ก็บ่เง่าปานใดดอก ไว้ก่อนครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะ ซื้อมาเห็นมันงามนะครับ5 บาท นี่ก็ บ้านเฮาเอิ้นหมากผักไส้ครับหมากผักไส้ หรือว่า มะระขี้นกแต่ว่ามันบ่แม่นขี้นกหรอกครับมันหน่วยใหญ่ปานนี้ มะระเนาะมะระทั่วไปนะครับ ก็ ขมเหมือนกันครับอันนี้เนาะ เข้ากันดีครับกับพวกประเภทลาบเนาะ นี่ก็ถั่วพูครับ เหี่ยวๆจังซี่ล่ะขาย15 บาท เนาะ แต่ว่าก็ กินกับตำบักหุ่งกินกับเป็นผักกะแซ่บดีครับนี่ เนาะ เอาไว้ในถุงเนาะ ครับ กุ้ง นี่ขนมหวานครับผม โดนๆกินเที่ยวนึงคือแซ่บบวดมันนะครับ บวดมัน ลอดช่อง ลอดช่อง แล้ว อันนี้ก็เฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วย ถุงละ10 บาท ถุงละ10 บาทก็ พอซื้อกินอยู่ดอกครับกันเฮ็ดเอาก็ สิหมดหลายแล้วก็ ซัวสิเฮ็ดแล้วเนาะอันนี้ก็ซื้อเขาเจ้ารถ กันเฮ็ดกินเองได้ก็เฮ็ดกินนะครับกันคนหลายๆแล้วกันกิน 2-3 คนก็ซื้อเอาก็ได้ครับมาคนละอย่าง2 อย่าง อย่ากินหลายนะครับเบาหวานที่ทำหา เอาเบิ่งกันเลยว่ามีหยังแหน่ นี่ครับ กุ้งใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวโตครับผม ถั่วพูเนาะ นมหวานครับ นมหวานนี่ อันนี้ก็ผักต่างๆ เนาะครับเนาะ แล้วก็เนื้อแห้ง เนื้องัวนะครับ เนื้อแห้งนี่ มีสิ่งที่ได้มาครับ กะกุ้งช่วงนี้ก็ถืกครับ บ่แม่นเทศกาล เบิ่งนิ้วครับผม เนาะ โลหนึ่งก็ ตัวนี้ก็ 280 บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับช่วงนี้ 280 เนื้อแห้ง เนื้อแห้งนี่ก็ 100 ครับ 100 ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ เนื้อแห้ง เนื้อติดเอ็นติดมันนะครับ ผักนี่ก็อย่างละ 10 อย่างละ 15 ครับผม แต่ว่าพริกนี่แพงแน่ 20 บาทเนาะ ได้บ่หลายดอกครับ ได้หน่อยนึงนะครับ 20 บาท แล้วก็พอซื้อกินอยู่ครับ นี่ซ้ำนี่เนาะ